สวัสดีครับมาพบกับพวกเราอีกแล้วกับรายการโอกินดุ๊
สวัสดีครับ
เลยครับจากพวกเราที่ห่างหายกันไปนานนะ กี่ปีนะถึงปีไหม
ถึงแล้วปีฟ้า
ไม่ถึงนะปีฟ้าอะไรปีฟ้า
สิบฟ้า
ปีฟ้าปีกว่า
ฮะ
ปีฟ้าและปีกว่า
กว่าดิ
ภาษาอะไรของมึงปีฟ้าปีฟ้า
ครับท่านผู้ชมวันนี้พวกเรา มีของดีมาฝากกับท่านผู้ชมจากการที่เราห่างกันไปนานนะครับ เราเจอของดีนะครับเห็นว่ามันมีสรรพคุณด้วยทีมงานผมไปเจอมานะครับใครเจออะไร
ผมเจอ
เจอ
เห็นพ่อบอกว่าถ้าเรามาเก็บไม่ทันนะนกมันจะกินชิบ
นานๆจะเจอ
ใช่
เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูว่าสิ่งที่ว่ามันคืออะไร ตื่นเต้น <laughs> อยู่ตรงไหนไป
ตามผมมา
ไปดูกัน มันเป็นอะไรวะเป็นลูกอะไร ฮะ
ก็ตามมา
นะครับดูบรรยากาศนะครับเพื่อนๆท่านผู้ชม ในบรรยากาศเรานะ ดู มันจะเป็นป่านะครับท่านผู้ชม มันจะเป็นป่าทั้งนั้นเลยเนี่ยเราเดินบุกอันนี้นี่บ้านแม่นาคนะครับ <laughs> นี่ครับพวกเราในกลางคืนผมไม่มานะอย่างเงี้ย ใครช่างมาหาเนาะ นี่นะครับท่านผู้ชมมาตามมาเลยครับ
ไอ้เจมึงวางระเบิดไปตรงไหนไอ้เจม
เหมือนมีรอยระเบิด ไอ้ห่า ที่ขี่เยอะแยะไม่ขี่
ไอ้โสมวางไปตรงไหน
แหก
แถวนี้แหละ
ดูเลย
หักไปเมื่อกี้ <laughs> คุ้มไหมนะ ไปท่านผู้ชม
เดี๋ยวไหนไง
ครับ เห็นว่าอยู่ใกล้ๆแล้วนะฮะ
ไก่เจอแล้ว
กูจะได้กินไหมเนี่ยข้าววันนี้
ไม่ได้กินแล้วมั้ง
<laughs> มันคือต้นอะไรนะท่านผู้ชม
ใจเย็นใจเย็นแหม
นะครับมา แนวนี้ก็น่าจะคุ้นๆนะครับ เหมือนเราเคยเดินผ่านมาแล้วแต่เรา
ตอนนั้นที่หนูมาเจอนะมันเย็นแล้วอะ มันใกล้มืดแล้วเดินมา
รอ ชมให้ว่าของดีนะครับ
เนี่ย
มีสรรพคุณฮะ
ตรงเนี้ยพี่
เจอแล้วมา
เนี่ย
ท่านผู้ชม โอ้ นี่เยอะเลยครับ นี่ประมาณนี้ มีน้ำ
ระวังน้ำเยอะ
มาครับตากล้องมาใกล้ๆนะครับเนี่ยอะไรอ่ะนี่นะครับผู้ชม นะครับผู้ชม
สวยนะ
อ่ะทำดีเจอใช่ไหม เรียกทำดีเรียกอุ้มไป
ผม
อุ้มนะครับอุ้มแตง เอาไอ้ตาอุ้มเคย
คนละเรื่องอีกแล้ว
ทำอาหารกินอะ ทำอะไร
แกงคั่วพี่แต่ว่า
แกงคั่วกับอะไร
แล้วแต่เรามีอะไรอยู่ก็แกงแค่นั้นนะ
พี่เคยเห็นกับปลาทู กับหอยแข็ง นะอ่ะเราจะเลือกอะไรวันนี้เราจะเลือกอะไร
ลองปลาทูได้ไหมเพราะไอ้แข็งผมเคยทำแล้ว
โอเคเดี๋ยวเราหาปลาทูแล้วก็เรามีวัตถุดิบเขาเรียกว่าลูก30นะครับจากที่ผมรู้และศึกษามานะว่าลูก30เนี่ยมันจะออกไม่นานเท่าที่บอกว่ามันจะ
ใช่พี่ พอมันแดงนก
เดี๋ยว
กิน
เนี่ยแล้วอย่างคือสรรพคุณนะ มีหลายชนิดช่วยระบบขับถ่ายพลังลำไส้นี่ดีมากครับท่านผู้ชม นะครับ แต่ว่าฮะ
พี่ พวงนี่แพงนะ
มันจะแผงอะไรเจมส์
ไม่
ไม่นะลูก30เนี่ย
ลูก 30
โอ้ไอ้สุกี้ 30
ไอ้ห่ามีกี่ลูกวะเนี่ย
พวงนึงมีกี่ลูกกันนะ
เอ้ากูขายมึง
ไม่เอาละโอ้โหแพงเกิน
<laughs> ยี่ลูกสาม
เดี๋ยวน้องผมนะครับไม่น่าให้กิน ครับเดี๋ยวพวกเราจะเด็ดช่วยกันเด็ด นะช่วยกันเด็ดน่าจะหลายๆบาทโตลูก30
ขายได้กำไรเยอะเนี่ย
เอาตัดเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะตัดที่มันมีลูกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวให้มันขึ้นใหม่แล้วเราเวลาปีหน้าเราค่อยมาเด็ดกันใหม่ น่าดึงจริงๆเนี้ย เด็ดไอ้ตัดเลยตัดเลย ตัดเลยเจ๊เอามีดให้สำลีดิตัด โอ้นี่ก็เด็ดได้เยอะแยะแล้ว อีกกิ่งนึงอ่ะพอละพวกเรา ช่อนั้นละมันเยอะมากครับผู้ชมแต่ว่า คือเนี่ยอันเนี้ยอย่างเนี้ยมาเนี่ยอย่างอันเนี้ยมันเริ่มจะมาอีกแล้วอีกชุดหนึ่งแล้วเพราะว่ามีดอกนะครับ เนี่ยฮะมีดอก เนี่ยฮะเราจะทานแค่ลูก เนี่ยฮะลูกมัน เราจะไปทำ เมนูอะไรกรรมวิธีการทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวตามไปชมกันที่ อะไรแล้วก็ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ <laughs> พอแล้วมั้ง
บ่อน้ำพระบิดา
นะครับท่านผู้ชม เราได้ประมาณนี้ก็พอสำหรับเมนูวันนี้แล้วนะครับ
พอแล้วพอแล้ว
แต่ข้างหลังนี่เราเหลืออีกเพียบเลย
โอ้
ชม
เก็บมาไม่ไหวเลยอะ
อุ้ยทิ่ม มันมีน้ำผู้ชมมีน้ำ ไม่ใช่เก็บง่ายนะครับ มือไม้แหกมาแล้วเราไปทำเมนูอะไรกันทำไปเลยไป ต่อไปนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการทำอาหารนะครับว่ามี วัตถุดิบอะไรบ้างนะครับมาดูวัตถุดิบ อะไรนะ กะทิหัวกะทิ หัวกะทิอันนี้หัวกะทินะฮะ อันนี้ขี้เลื่อย อันนี้ขี้เลื่อย <laughs> ไม่ใช่ มีหัวกะทิและหางกะทินะครับเราจะแยกกันนะครับ เรามีพริกแกงนะฮะพริกแกง ดมนะหอมไหม หอมไหม อันนี้
ไม่ได้กินเลยเลย
โควิด
อันนี้คือเราตำรวมกับกระชายแล้วนะครับ เพื่อให้ แกงคั่วของเราเนี่ยมีกลิ่นหอมนะครับกระชายคือเป็นส่วนสำคัญโอเคนี่น้ำตาลทรายนะครับน้ำตาลทราย แล้วก็น้ำปลานะครับแค่นี้เองแล้วก็ปรุงรสนิดหน่อยนะฮะเริ่มทำเลยทีนี้ขั้นตอนแรกคือเราต้องแกะปลาก่อน นะครับ แกะปลาโจ้แกะปลา
ปลา
แกะปลาไป
ปลาใส่ครกใช่ไหม
เดี๋ยวผมจะทำรวมเลยเนื้อปลาใส่เยอะๆข้นๆนะ นี่เราใส่พริกแกงแค่นี้ ควบเข้าไปนั่นควบ นะฮะเราก็ใส่พริกแกงเข้าไปข้นๆเลย ใครชอบเข้มข้นนะฮะใครชอบเข้มข้นนี่ ใส่กระชายเข้าไปอีกนะฮะ กระชายนี่เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นโสมเมืองไทยนะ กินแล้วแข็ง
อะไรแข่งพี่
ประสาทแข็ง <laughs> นะฮะตอนนี้เราจะสัมภาษณ์นะครับว่า จากการที่เรา ไปหาลูกสามสิบเนี่ยยากขนาดไหนครับท่าน ประธาน
ยากครับ
เป็นยังไง
มันต้องโดนหนามเกี่ยว
ล่ะ
ใช่
เราเคยเกี่ยวคนอื่นไหม
ไม่เคย
เอาดีๆ
ไม่เคย
ไม่เคยเกี่ยว
คนนี้
เคยเกี่ยวไหมฮะ
มืออาชีพ
ในวิธีเกี่ยวใช้กี่นิ้ว
แล้วแต่ขนาด
ขนาดอะไร
ไม่ใช่
ต่อไปครับในนี้เราจะ ตำ ผมจะใช้วิธีการตำรวมไปเลยนะฮะ ตำ อันนี้ตำไป
ได้
อันนี้ตำไป
มันหลุด
มาดูขั้นตอนนี้ เธอไปกลัวกระโดดก็ไปตามข้างล่าง ไอ้เหี้ยมาทางนี้มาทางนี้มั่งครับอุ้ยหม้อมาอีก
ไอ้ดิ
นะครับท่านผู้ชมต่อไปให้เขาตำไปนะเดี๋ยวเราจะใส่หัวกะทิไปก่อน นะครับใส่ไปเลยนะครับ อุ้ยอุ้ยอะไรวะ เฮ้ย ครับเราตกใจเลย มาทำตรงนี้ มาดูโชว์มือด้วยโชว์มือด้วย เละนะครับ ชม ว้าว
เอา
เยอะ หกเขมรหมดแล้ว ดมดิ
หอม
เหม็น ต่อไปนะครับตำเรียบร้อยแล้วนะฮะมาดูตรงนี้นี่นะครับ กะทินะครับ เริ่มร้อยแล้วฮะ นะครับแตกให้ตีฟองแตกมันนะครับเรียบร้อยครับตอนนี้ นะครับตักดูนะครับ
กิน
ได้แล้วนะครับ ใส่หมดเลยไหม
หมดเลยละ
นะครับผู้ชม ชมดูครับเนื้อกับปลาทูแหลกละเอียดเตียตังไปหมดแล้ว นะครับเราใส่ไปเลยนะครับ แก๊สไม่ต้องแรงมากโอ้โหแก๊สไหลเว้ย นะครับนี่เราใส่ไปเลยครับ คนให้เนื้อแตกนะครับ ดูครับความข้น คนขยี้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 นี่ข้นเกินนะครับเดี๋ยวเราต้องใส่หางกะทิไปอีกนะครับ ตอนนี้เราข้นแล้วนะครับกะทิร้อยแล้วครับเราจะใส่หาง ตามหลังปกติเขาจะหางกลางแต่ว่าเราใช้หางตามหลังเราจะเรียกหางกะทิได้ไงเนี่ย
ใช่ถ้าไปกลางก็ต้องได้กลางกะทิ
<laughs> ดูผู้ชม ทวบ ประมาณนี้ก่อนนะครับ เราชอบความเข้มข้นเขาเรียกว่านัว
นัวบอนัวบอ
ไม่ยากครับท่านผู้ชม อันนี้คือจะบอกกรรมวิธีนะครับ ลูก30เนี่ยเราเอามาเนี่ยมันจะดิบๆนะครับยังกินไม่ได้นะครับดิบๆเราต้องเอาไปต้มก่อน เพื่อให้รสขมและรสเหม็นเขียวมันออกจาก ลูก30นะครับ แล้วก็ถึงจะเอามาใส่แกงได้ นะฮะ ลองชิม รสชาติบอกรสชาติของผู้ชม
มันกลุ่มๆมันหวานๆอะ ใกล้ไปเปล่า
เอา
แต่พอเม็ดส่องอร่อยพี่
เอาละ อ้าวนึกถึงว่าความมันถ้ามันอยู่ในแกงอ่ะ มันจะอร่อยมากแล้วรสชาติมันกรึบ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 เหมือนกินเหมือนไข่ปลานะ
จะกรึบ ใช่ใช่
นะ
มันไข่ปลาคาเวียร์พี่
แต่ที่สำคัญนะครับได้มาต้องไปต้มก่อนถึงจะมาใส่แกงได้นะครับถ้ามาดิบๆใส่แกงเนี่ยคือกินไม่ได้แน่นอนเหมือนเคี้ยว นะ เหมือนพูดง่ายเหมือนแกงขี้เหล็กอ่ะ มันก็ต้องไปต้มก่อน ทิ้งน้ำหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ถึงจะมาใส่ได้ อันนี้คือเนื้อปลามันจะแหลกไปหมดแล้ว ชมอ่ะนี่ ขั้นตอนต่อไปนะเราจะปรุงรสก่อน นะครับ เนื้อน้ำตาล
น้ำตาลอะไรเนี่ย
ประมาณนี้พอ
น้ำตาลทรายหรือน้ำตาลปึก
ตาลทราย 2 ช้อน ตะกะเอานะครับตะกะเอา
กะกะเอา
มือค้ำๆ นะครับต่อไปก็น้ำปลา นะครับเดี๋ยวเราเข้าชิมที่หลังก็ได้ ประมาณนี้ <laughs> หล่นไปนี่เค็มแล้วมั้ง ประมาณนี้พอนะครับโยม
โจชอบกินเค็ม
เอาไปเปิดอันนี้ให้หน่อย
แกะ
ไม่ได้เปิด
นะครับแกะโอ้ยของก้นคลักเลยเว้ย
มีดวางอยู่หน้าเนี่ย
เราใส่ผงรส
ผงนัวผงนัว
นะครับเพื่อความอร่อยเข้มข้นนะครับท่านผู้ชม
รสดีไม่ใช่เหรอ
อุ๊ย <laughs> เสร็จของเรา ต้มแล้วนะครับ ใส่เลยนะครับเบาแก๊สนิดนึงใส่เลยมาดูใกล้ๆครับใส่ครับ ผมใส่หมดเลยนะครับ ดูความงาม ครับ อุ้ย
โอเค
เห็นไหมละคนนะครับให้มันเข้ากัน นะครับ นะครับนี่ นะครับนี่ครับ น่าทานไหมครับ ก็ไม่ต้องเคี่ยวนานแล้วทีนี้เพราะว่าเราต้มมาแล้วไง ครับ
เหมือนบัวลอยนะพี่นะ
คล้ายๆเหมือนกินกับยังว่ากินกับขนมจีนน่าจะดีนะ
ใช่ใช่อารมณ์เหมือนแกง แกงปลา ตีนไก่อะ
ปลาตีน <laughs>
ปลาตีนจากไหนเนี่ยพี่
ปลาตีน
แกงปลาตีนไก่อะ กินขนมจีนอะอร่อย
ขนมไทยด้วย
ไอ้เจมส์คุยเขา คุยเขาไม่รู้เรื่อง
ไม่ไหวอะคุยอาการเงี้ยไม่ไหว
ฮะ มึงเป็นไร ไม่มึงดำจริงอะ ฮะ
ไม่ตอนท้องแม่กินทานนึงไงไอ้เจมส์ มึงถามมึงจริงๆแต่
ไม่ได้กินมันต้องท้องแม่ไม่ได้กินทานมันตื่นมามันกินทานเลยใช่ไหมแต่ขอมึงใส่สร้อยกี่เส้นมันมองดำใช่ ไอ้เจม
แต่ละคนละโอ้โห
อ๋อแล้วแซวน้องแล้วแซวน้องอ่ะเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เราจะชิมความนัวนะครับ ชิมหน่อย
ร้อน
เผา
ตอนหาจะ5 โมงเย็นอยู่เลย
อร่อยมาก
นั่นแหละ
คืออร่อยจริงๆ
นั่นแหละ
จริงๆแต่ว่าเคี่ยวอย่างนี้มันยังคมๆอยู่
สุดว่า
ครับรสชาติมันจะแบบกรึบๆคมๆนิดนึงนะถ้าคนไม่ชอบขมก็อาจจะ
กินไม่ได้เลย
แต่คือเป็นสรรพคุณยาอย่างดีเลยครับ
หิวแย่เลยอะ
เสร็จแล้วครับ ของเราอันนี้เก็บ นะครับเก็บ เก็บ ตอนเก็บมึงไม่ต้องท้ายก็ได้ คุณผู้ชมครับตอนนี้เราจัดโต๊ะอาหารกันเรียบร้อยแล้วครับดูครับ โจตัก เฮ้ยเหมือนไม่ถนัดนี่หว่า
โยตักตัวถือไปละ
เฮ้ย มึงถือกูตัก เฮ้ย <laughs> ท่านผู้ชม การตักครั้งนี้มันเหมือนกับ การที่เรารอคอยมันนานแสนนาน กับคลิปนี้นะครับ
ใช่รอความนานแล้วเนี่ย พี่ตักได้แล้วหนูเมื่อย
โอ้ยหิว เอาชมดูครับเนื้อครับดูเนื้อกันครับ ความน่ากินของเขาอะนะครับ ยิ่งถ้าใส่หอยแข็งเนี่ยนะมัน
อื
นะอันนี้คือพูดเดี๋ยวครับ
อ
โยไปซื้อมาก่อนไป
คลิปหน้า นะ ไม่ทันแล้วครับชมเดี๋ยวตักใส่ถ้วยนะครับ ดูนะครับมึงไม่
อืม
ว้าว สูมาม ชมครับ มึงตื่นดีๆเดี๋ยวมันหล่นมือเดี๋ยวก็หกกระเมนได้แดกห้ากระเมนได้เดี๋ยวมึงอะโอเค
เฮ้
แยม
เพื่ออะไร
โอ้ โห น่าทานมากครับ นะครับ กินกับขนมจีนยิ่งดี
ใช่
กินกับข้าวก็อร่อยนะครับ มาครับ เดี๋ยวเราจะลองชิมกัน เดี๋ยวเรามี เด็กไม่ใช่เด็กดิน้องๆนะครับเดี๋ยวให้น้องๆชิม ไปแปะเนี่ยชิมให้นั้น นะครับเราชิมเองเดี๋ยวห้ามหัว เดี๋ยวให้น้องชิม อ่ะ ชิมได้เนาะ
แปะเบาก่อนนะแปะ
ให้ดูลองชิมได้ นะชอบไหมมึงใส่เลยนะ กินหมดเลย เป็นไงเดี๋ยวก็มาบอกก่อนเป็นไง รสชาติเป็นไงบอกก่อน เอารสชาติเป็นไง
ขมขม
มันต้องคมอยู่แล้วมันก็เคี้ยวมันหวานไหม หวานมันหวานลื่นๆ
อืม
โอเคขอบคุณมากไปเดี๋ยวเราจะมากินข้าวกันผู้ชมครับตอนนี้ เราหิวกันแล้วครับจากการทำรายการมาทั้งวันนะครับ จากการที่ค้นหากันมาทั้งวันแล้วก็ เดี๋ยวเราลองกินข้าวกับ แกงคั่ว ลูก 30นะครับ
พี่หิวไหม
ว่ารสชาติกินกับข้าวมันจะอร่อยกว่ากินเปล่าหรือไม่นะครับไปลองลุย
ใช่
เอาเลยเอานี่แหละ
พี่อยู่ปะ
ลองดูลองดู
หิวดิ
เอาอยู่ท่าอร่อย มันมีเนื้อปลาข้นๆอยู่อะ เฮ้ยไม่ขมเลย
อืม
ไม่กินข้าวไม่ขมเลย
อืม
อร่อยเฮ้ย
เป็นงั้นได้ไงอะ
อร่อย
ใช่ไหม
อืม
ผู้ชมครับมันคือความหวานขึ้นมาเลยอะ พูดจริงนะ
มันเข้ากับเนื้อปลามากอะ
เห็นไหมบอกแล้ว
อืม
เนื้อข้าว
นี่ไม่ขมจริงพี่ อร่อยครับ ไม่ขม
กินยิ่งกินยิ่งอร่อยครับ เวลาเรากัดเข้าไปปุ๊บมันจะเหมือนความหมัน
มีความมันอะ ใช่
กึบกึบเหมือนไข่ปลาไหม
อืม
ไข่ปลาริวกิ้วอะไรเงี้ย เล็กๆ
กัดและแตกในปากอ่ะ
ขมไหม
หน่อย
เออไม่ขมอะไรเลยอ่ะ
อร่อยเฉยเนี่ยเราก็ทำมาเรียบร้อยเงี้ยถ้ามีอาหารพื้นถิ่นพื้นบ้านเนี่ยพวกเราก็จะพยายามที่จะสื่อสารนะครับท่านผู้ชมได้เห็นว่า วิธีชาวบ้านอาหารพื้นบ้านวิธีชาวบ้านของเราเป็นยังไงนะครับน้องๆผมทีมงานผมเนี่ย ก็จะ มีบอกมาเฮ้ยพี่วันนี้เขาได้นั่นนะวันนี้เขาได้นี่นะผมจะคอยถ่ายทำให้ท่านผู้ชมรู้และสัมผัสถึงความเป็นพื้นบ้านนะครับกับอาหารพื้นถิ่นและอาชีพท้องถิ่นของ
พื้นบ้าน
ตำบลปากทะเลนะครับจังหวัดเพชรบุรีของเรานะครับ ก็ฝากติดตามพวกเราด้วยกับทีมงาน
โอกินดุ
โอกินดุนะครับ ว่าคลิปหน้าเราจะไปทำอะไรที่ไหนกันนะครับขอให้ติดตามพวกเราไปเรื่อยๆเป็นกำลังใจให้พวกเรา ทำคลิปดีๆต่อไปนะครับแล้วเราจะพยายามทำให้มันดีขึ้นนะครับวันนี้เราก็ได้เผยแพร่ กับอาหารพื้นถิ่นคือ แกงคั่วลูกสามสิบของเรานะครับติดตามกันเลยนะครับสำหรับพวกเราวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายมากินกันต่อ จวบจวบจวบ ใครว่าขมใครว่าขม เฮ้ยไม่ได้กินไม่ได้
เอ้าเจมส์
ไม่ไหวนะ
อร่อยมาก